กรณีที่ผู้ใช้ Facebook รายหนึ่งนะคะ ได้ไลฟ์สดเมื่อช่วงเวลาเที่ยงที่ผ่านมาค่ะ โดยในคลิปนะคะได้มีรถแม็คโครได้ทำการรื้อร้านค้า ในขณะที่คนกำลังนั่งกินข้าวนะคะทำให้ผู้คนเนี่ยพากันหนีกระเจิง แล้วก็วิ่งหนีกันไปคนละทิศคนละทาง พร้อมกับบรรยายตามคลิปนะคะว่ามีเจ้าหน้าที่ตำรวจและเทศกิจได้มาเฝ้าสังเกตการณ์จนมีชาวบ้านบางส่วน ที่เจ้าของร้านนะคะ เกิดไม่พอใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และได้เอะอะโวยวายว่าไม่ได้รับความเป็นธรรม และอ้างถึงกลุ่มผู้มีอิทธิพล โดยร้านค้านะคะถูกรื้อทั้งหมดรวม 4 ร้านด้วยกัน 1 นะคะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ ร้านหมูกระทะ ร้านโจ๊ก และร้านข้าวมันไก่ค่ะโดยเมื่อวันที่ 6 มีนาคมนะคะ หลังจากที่โพสต์เนี่ยได้ถูกเผยแพร่ออกไป ผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุนะคะ ร้านที่เกิดเหตุดังกล่าวถนนพหลโยธินที่ 76 ใกล้เคียงกับโรงพยาบาลแพทย์รังสิต ตรงข้ามกับตลาดสี่มุมเมือง ตำบลคูคต อำเภอลำลูกกา จังหวัดปทุมธานีค่ะ พบกับนายสมส่วนอิสราโรนะคะ อายุ 48 ปี หนึ่งในผู้เสียหายร้านค้าขายข้าวมันไก่ค่ะ ได้เล่านะคะว่า ได้มีคนเอารถแม็คโครมารื้อช่วงเวลาประมาณ 10 โมงค่ะ ที่ผ่านมานะคะ ในขณะที่ลูกค้าเนี่ยกำลังนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ต่างคนต่างหนีกระเจิดกระเจิงค่ะ ตังก็ไม่ได้จ่ายนะคะ ว่าเพราะว่าลูกค้ากลัว ตนเองเนี่ยก็เปิดร้านขายข้าวมันไก่ แล้วก็เปิดมานานตั้งแต่ปี 2540 นะคะ ค้าขายกันมาเรื่อยเลย เพราะที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ว่างเปล่า และไม่ทราบว่าใครเป็นเจ้าของ และไม่เคยเสียค่าที่หรือค่าใด ๆ ให้กับใครค่ะ ในขณะที่รถแม็คโครก็สอบถามว่าเขามีอำนาจเนื่องจากได้รับอำนาจจากนิติ ซึ่งตนเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่านิติคืออะไร แต่เขาก็เคยมาบอกให้ตนย้ายนะคะ แต่ตนเองนะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่มีที่จะย้าย ไม่รู้จะย้ายไปขายของที่ไหนค่ะ เพราะมีภาระหลายอย่าง ก็อยากจะให้เห็นใจในการทำมาหากิน เขามาทำแบบนี้เหมือนกับว่าทำให้เราเนี่ยได้รับความเดือดร้อนค่ะ เบื้องต้นนะคะ ตนได้เข้าแจ้งความร้องทุกข์ต่อร้อยตำรวจเอกพันนิพงศ์จิตรานนท์รองสารวัตรสอบสวนสภ.คูคต เพื่อดำเนินคดีกับผู้ที่ทำลายทรัพย์สินค่ะ
ขออนุญาตนะคะ ขอถ่ายนะคะ ดูเอานะคะ ดูเอาเลย
ใครที่เห็นไลฟ์สดนะคะไลฟ์สดนะคะ ช่วยแชร์ให้หน่อยค่ะ ตอนนี้คือความเดือดร้อนของพ่อค้าแม่ค้าหน้าโรงพยาบาลแพทย์
ตอนนี้ทุกคนก็คือเดือดร้อนกันมากเลยนะคะ แต่เราจะไม่ใช้คำหยาบในการพูดนะคะ เพราะว่าถ้าเราใช้คำหยาบมันก็ผิดกฎหมายอยู่ดี ก็ดูเอานะคะ เพราะว่าอะไรเหรอคะที่ร้านคุณกาญจนายื่นออกมาได้ขนาดนี้เพราะอะไรเหรอคะ ใช่เพราะคุณกาญจนามีเงินหรือเปล่าเนาะ ใช่หรือเปล่า ร้านคนอื่นไม่เห็นยื่นแบบนี้เลย โอ้ไม่สนุกเลยนะคะ แบบนี้ไม่ได้เลย อย่าทำแบบนี้เลยค่ะ ลองอะไรเอาเลยค่ะทำเลย ดูเลยค่ะดูนะคะ ประชาชนนั่งทานอาหารอยู่นะคะ แต่ก็เอาแมคโครมาลื้อในขณะที่ประชาชนนั่งทานอาหาร ถ้าประชาชนโดนถ้าประชาชน
ไปร้านโน้น ไป มีคนนั่งกินเยอะๆน่ะ ไป
เอาสิคะ
ไปขับรถคันนี้เข้าร้านมึงเลย ขับเข้าไปเลยร้านมึงน่ะ น้องขับเข้าไปในร้านมึง เออขับเข้าไปเลยร้านมึงน่ะ ร้านน้ำไปเลย ขับตามได้ไม่จะพัง
เอาเลยค่ะ โอ้ย
คนจ้างมึงทำไมไม่ออกมาล่ะ ขับเข้าไปเลยร้านนั่นน่ะ